เดี๋ยวนะ ไม่มดอ่ะ เดี๋ยวนะ เอา เดี๋ยว เราต้องทำร่อนๆให้มันเขา ถ้าไม่ติดกัน หยุดก่อนได้เพื่อที่จะ
ไป
เลย ให้มันเห็นแบบ
เวียงนะเวียง
เดี๋ยวนะดูไข่กันนะว่า ข้างล่างเป็นยังไง ดูดูดูโอ้ได้แล้วทีนี้เราก็จะกลับแล้วนะ กลับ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  โอ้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 ไม่เป็นแผ่นไม่เป็นแผ่น กลับให้หมดกลับให้หมด เดี๋ยวนะ ร่อนกัน เราก็จะกลับออกมาปึ๊บโอเค ร่อนกันนะ ได้กรอบกรอบ อืม ร่อนร่อนร่อน กลัวมันไหม้ไง ขยับก่อนเออ หมุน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  ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน อืมข้างล่างน่าจะกรอบแล้วแหละ อือหือแหนมอยู่ข้างล่างนี่หน้าที่จริงหน้าอยู่ตรงนี้ หน้าแหนม
เหมือนพิซซ่าเลย
หน้าแหนมหน้าแหนมไล่เปิดไฟไล่น้ำมันก่อน จะได้กรอบ โอเค เสร็จแล้ว เหมือนพิซซ่าเลยอ่ะ ปิดแก๊สได้เลย